กรีดให้เขาด้วยกรีดด้วย
อ๋อขอบคุณครับแหม
ข้างบนไม่กรีดก็ได้แต่ปรบมือให้ก็ได้นะครับผมอ๋อขอบคุณครับนะ
สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ
สวัสดีข้างบนด้วยนะครับ
ครับ
ทุกคนครับสังเกตไหมเอ่ยไปยืนฝั่งนู้นผมยืนฝั่งนู้น
ทำไมล่ะครับ อ๋อ
อะไรเอ่ยไม่เข้ากัน
ไม่วันนี้เรามาคนละแนวไงพี่
เฮ้ยนายชอบร้องใช่ไหมล่ะ
ล็อกพี่ใช่ป่ะ เออ
บางทีพี่ก็ไม่เก็ตว่ะ
เออผมขอโทษ
บางทีพี่ก็ไม่เข้าใจว่ะ โอเค อ้น
ครับ
วันนี้เนี่ยงาน P&G Mega Bonus
ใช่ครับ
สินค้าของ P&G เยอะแยะมากมาย
ใช่
ใช้แล้วบำรุงได้แต่หัวจรดเท้า
ครับ
ถ้าเกิดเห็นผู้หญิงเดินคนหนึ่งเดินผ่านมาแล้วว่าผมสวยด้วยรีชอยผิวสวยด้วยโอเลมีเพลงอะไรจะมอบให้เขาบ้าง
อ่า อะไรนะ
ทุกคนเห็นซิงด้วยเหรอ
เดี๋ยว
เราคิดในใจดังไปหรือเปล่า
มีต้องมีบอกไว้ด้วยใช่ไหมอ๋อ
กลัวคิดไม่ทันเนี่ย
ก็คิดไม่ทันเธอสวยครับเธอสวยโอเคป่ะ
เดี๋ยว ฉันกระซิบให้แกร้อง ฉันกระซิบให้แก
เธอสวย
เนี่ยสมมติเดินผ่านมาทุกคนตรงนี้นะ ผมสวยด้วยรีจอยแพนทีนและผิวสวยด้วยโอเล SK2 มาส่งให้เขาเลย
ครับ เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
กินให้หน่อยกินให้หน่อยกินได้ แต่พี่มีเพลงจะร้องอันนี้เห็นไหมตาตีตี
ทำไม อ่า ครับ
เธอมวย
เอ้ย
แต่สวยทุกทีที่เคย จบให้ดีด้วยแหละไม่กรีดให้ด้วย bye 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 โอเคครับผมอ่ะ
ครับ
เนื่องจากอ้นเป็นขาร็อก
ขารับนะ เอ้าพี่เดียว มาที่ก่อน ขาล็อก
โอเค เนื่องจากอ้นเป็นขาล็อกพี่เลยอยากร้องเพลงล็อกกับอ้นด้วย
ได้ มา
แต่ว่าด้วยความที่พี่ร้องล็อกไม่ค่อยเป็นนักขออนุญาตเลือก และบังคับร้อง
ครับ
ตอนซ้อมเพลงอ้นพี่ผมอยากร้องเพลงเราของบอดี้สแลมบอกเต็มติ๊กแอดอ่ะพี่ร้องไม่เป็น
ครับ
พี่ก็เลย request เพลงนี้ไป
มา
นะฮะ นักดนตรีงงว่ะ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้ร้องเพลงกับพี่ดิวเป็นครั้งแรก และได้มาเจอทุกๆคนที่นี่ฮะ สำหรับเพลงนี้ทุกคนเชื่อว่าทุกคนคงร้องกันได้นะฮะช่วยกันร้องด้วยนะครับ
เดี๋ยวกันพูดทับลายดนตรีหมดเลยเข้าไม่ถูก รอแรมมาเดินนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนาว ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว
ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
ทาง วันเวลาไม่เคยที่หยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน ทุกอย่างเพียงหลังเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
และที่ที่ความฝันนั้น
ขอเป็นเพื่อนตาย
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว งานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินที่ทางยาวไกลกล่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดนี้ ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เตือนกำลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักเธอ
เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
ในที่ที่ความฝันนั้นขอ
เพื่อนได้เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงที่ทิศทางยาวไกลก่อนหัวใจ ภาวนา เมื่อนี้ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมกำลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
เราจะไม่ยอมฮะ
นี่นะ รอให้ซึมซึมรอเสียงเวลาเพลงจบปุ๊บคนเป็นล็อกไง
อ๋อ
รอเสียงกรี๊ดให้ซึมซึมก่อน
อ๋อพี่จะหาตัวเป็นร็อกเกอร์บ้างหรือเปล่าครับ
ฮะ
อยากเป็นร็อกเกอร์บ้างหรือเปล่า
โอ้โหพี่เคยแล้วพี่ไม่ไหว แก่ล็อกมัน
ยัง
ล็อกเดี๋ยว
ไม่แก่
โอ้ยมีพี่รุ่นแก่กว่า
ฮะ โยนให้สุดทั้งนั้นล่ะ
โอเค
ครับ
หายตื่นเต้นยัง
ยังเลยครับ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยน้องตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นเพราะร้องเพลงกับพี่นี่แหละ แต่ถ้าร้องคนเดียวเนี่ยจะตื่นเต้นมากกว่านี้
แล้วเอาไงล่ะเดี๋ยวพี่ลงก่อนนะ
ครับ
งั้นฝากดูแลอ้นดูแลทุกคนด้วยนะ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะดูแลทุกคนให้นะฮะ
โอเคได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ดิวมากนะครับ
โอเค
นะฮะ
เอาปรบมือให้อ้นอีกทีแล้ว
โอเคครับ ครับสำหรับเพลงต่อไปนะฮะสำหรับเพลงนี้ อันนี้ก็ได้ครับ ครับสำหรับเพลงต่อไปนะฮะจะเป็นเพลง จะบอกได้เลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกในชีวิตของผม ชื่อเพลงว่าไม่รับปากแต่จะพยายามนะครับลองฟังกันดูนะฮะ